ในเรื่องที่ว่า AI Facebook เปิดค่าการมองเห็นสูงสำหรับคลิปที่มีการมีปฏิสัมพันธ์นั้น เป็นเรื่องจริงครับ แต่ไม่ได้แปลว่า AI จะเปิดค่าการมองเห็นให้ทุกคลิป โดยไม่มีเหตุผล ระบบ AI ของ Facebook มีความซับซ้อนมาก และมีเป้าหมายหลักในการแสดงเนื้อหาที่ผู้ใช้แต่ละคนสนใจ และมีแนวโน้มที่จะมีส่วนร่วมมากที่สุด ซึ่งหลักการทำงานของมันมีดังนี้ การมีส่วนร่วม AI จะให้ความสำคัญกับโพสต์ที่มีการมีส่วนร่วมสูง เช่น การกดไลค์ คอมเมนต์ แชร์ และการรับชมวิดีโอจนจบ การที่มีคนเข้ามาดูคลิปเพื่อนของคุณจนจบ แสดงว่าคลิปนั้นน่าสนใจ และดึงดูดความสนใจได้จริงจาก AI จึงมองว่าคลิปนี้เป็นเนื้อหาคุณภาพและมีโอกาสที่จะแสดงให้คนอื่นเห็นมากขึ้น ความสัมพันธ์ AI จะจัดระดับความสำคัญของโพสต์จากเพื่อนหรือเพจที่คุณมีปฏิสัมพันธ์ด้วยบ่อยๆ การที่คุณเข้าไปดูคลิปของเพื่อนจนจบอย่างสม่ำเสมอ จะเป็นการบอกว่า AI ว่าคุณมีความสัมพันธ์ที่ดีกับเพื่อนคนนี้ และมีแนวโน้มที่จะสนใจเนื้อหาที่เขาโพสต์ ทำให้โพสต์ของเพื่อนคนนั้นมีโอกาสแสดงบนหน้าฟีดของคุณมากขึ้น เกี่ยวกับความเกี่ยวข้องของเนื้อหา AI จะวิเคราะห์ว่าเนื้อหาในคลิปนั้นเป็นเรื่องเกี่ยวกับการ และจะแสดงให้ผู้ใช้ที่มีความสนใจในเรื่องนั้นๆ เห็นมากขึ้น ความสดใส โพสต์ที่เพิ่งถูกโพสต์ใหม่ๆ มักจะถูกแสดงก่อน เพื่อให้ผู้ใช้ได้รับข้อมูลที่ทันสมัย ข้อมูลที่ทันสมัย สรุปแล้ว การที่คุณไปมีปฏิสัมพันธ์ และดูคลิปเพื่อนของเพื่อนจนจบ จะเป็นการส่งสัญญาณที่ดีชัดเจนไปยัง AI ของ Facebook ว่าเนื้อหานั้นเป็นที่สนใจของคุณ และมีคุณภาพจริง ทำให้ AI เปิดค่าการมองเห็น หรือเพิ่มการแสดงผลของคลิปนั้น และอาจเข้าถึงโพสต์อื่นๆของเพื่อนคนนั้น เพื่อให้กับคุณและเพื่อนคนอื่นที่มีพฤติกรรมคล้ายกันมากขึ้นนั่นเองครับ ครับผม นี่แหละคือเหตุผลของการไปมีปฏิสัมพันธ์ครับ ขอบคุณครับที่รับชมรับฟังจนจบครับ ขอบคุณ AI ขอบคุณทุกท่านครับ สวัสดีครับ